สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้เป็นวันหยุดเทศกาลอีสเทิร์นของสวิตนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่หยุด พวกเฮาสิพากันไปนาวานนะคะ ไปทำงานทำความสะอาดบ้านให้คุณยาย มื้อนี้มีเรื่องเล่านะคะ ระหว่างที่เล่าเรื่องก็จะถ่ายวิวไปนำทางให้เบิ่งนำนะคะ
เราต้องตามรถคันนี้ไปรถคันนี้ เราไปเป็นกลุ่ม
เรื่องเล่าก็มีอยู่ว่าคุณยายอายุแปดสิบกว่าแล้วนะคะเพิ่นช่วยเหลือตัวเองบ่ได้บัดทีนี้เพิ่นย้ายไปอยู่บ้านพักคนชราบัดทีนี้ห้องเพิ่นก็เลยว่าง ห้องเพิ่นเป็นห้องเช่านะคะ การเช่าบ้านอยู่สวิตบ่แม่นเรื่องง่ายๆนะคะ ก่อนสิให้เช่าเจ้าของเพิ่นก็ตรวจสอบ ว่าผู้ที่มาเช่านี่การงานการเงินมั่นคงบ่รายละเอียดก็สิหลายกว่าหั้นแต่ว่ามื้อนี้เราสิมาเว้าเรื่องการคืนห้องให้ผู้เช่านะคะ พวกเรามาถึงแล้วนะคะ พวกเราก็แบ่งหน้าที่กัน ส่วนข้อยก็ได้ทำสวนนะคะ ย้ายเอาต้นไม้ออกจากกระถาง ต้องย้ายด้วยความระมัดระวังนะคะ ที่แคบๆนะคะ บ่ให้ฝุ่นลงไปถึงห้องผู้อื่น เว้าถึงการคืนห้องให้เจ้าของเพิ่นต่อนะคะ การคืนห้องให้เพิ่นนี่ เราก็ต้องทำความสะอาดนะคะ ของที่เรามีเราก็ขนออกจนเบิดแล้วก็ทำความสะอาดทุกห้องนะคะ มีอันระเบียงบ้านเนี่ยมีห้องครัว ห้องนอน ห้องพักผ่อนอิหยังที่มีเป็นตู้เป็นเตียงที่เขามีอยู่ หรือว่าของเราก็ขนออก แต่ว่าถ้าของเขาตู้ของเขาเราก็เช็ดให้สะอาดสะอาดเลยนะคะ อันนี้ก็เราก็ข้อยก็ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆนะคะ เอาต้นไม้ออกจนเบิดแล้วนะคะ ทีนี้ก็มาเช็ดตามขอบตามพื้นนะคะ ให้มันสะอาด เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศบ้านคุณยายให้เบิ่งนะคะ ระเบียงเพิ่นก็ระเบียงส่องวิวนะคะ วิวหลังบ้าน พอดีคุณผู้ชายเพิ่นก็มาซอยถูพื้นนะคะ ก่อนที่สิคืนห้องให้เจ้าของเพิ่น ทุกห้องเราต้องทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดเลยนะคะ ถึงวันส่งมอบห้อง ถ้าเจ้าของเพิ่นบ่พอใจ เพิ่นก็ให้เรากลับมาทำอีกนะคะ เราต้องตรวจสอบให้ละเอียดนะคะ ต้องสะอาดที่สุดเลย เป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวน้อยๆ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องนั่งเล่นนี่ก็ขนของออกก็สิเบิดแล้วนะคะ นี่ก็ห้องทำงาน นี่ก็เป็นตู้
ห้องน้ำนะคะทำหมดเลยห้องน้ำก็ทำ
ห้อง ห้องน้ำนี่ก็เช็ดนะคะเช็ด เช็ดออกเบิดเลย
ทำให้หมดเลย
ทั้งอันส้วมนี่ก็เช็ด
สะอาดสะอาดหมดเลยนะคะห้องน้ำถูถูถู
ถู ถูให้สะอาดทั้งเบิดเลย ทั้งผนังทั้งกำแพง มื้อนี้ยังบ่แล้วนะคะ เพิ่นพากลับก่อน อาทิตย์หน้ามาใหม่นะคะบ่ได้ทำหลายชั่วโมงประมาณสองชั่วโมงกว่า เมื่อยแล้วพากันกลับ ข้อยก็ได้ต้นไม้คุณยายมาปลูกต่อหน้าบ้านนะคะ เห็นสวยดีก็เอามาวางไว้ตรงนี้เลย ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่ support แล้วก็กดไลค์กดติดตามกดให้กำลังใจนะคะ ยามแลงเพิ่นก็พาไปกินอาหารเป็นค่าเลี้ยงตอบแทน การทำงานมื้อนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ